คิดว่าผมโง่นักหรือไงอะฮะ คุณทำให้ผมบ้าแล้วนะเนี่ย แล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไงกัน ผมต้องการคำตอบคุณมาทำอะไรในห้องของเขา คุณสองคนทำอะไรกันแน่ ตอบผมมาสิ
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวระวังนะบนพื้นมีเศษแก้วนะ ระวังนะระวังด้วย
ฉันมึนหัวมาก
มึนเหรอมึนได้ยังไงกันเนี่ย
ถ้างั้นเราเรียกหมอดีกว่าไหมถ้าเธอมึนนะ
เดี๋ยวระวัง แล้วคุณมึนหัวได้ยังไงอ่ะ
คือว่าฉัน
ผมบอกแล้วอย่าทำงานตลอดเวลา คุณอ่อนแอหมดแล้วอย่าเครียดไปเลยนะ
ถ้างั้นเราเรียกหมอดีกว่าไหมเธอรู้สึกยังไงบ้าง
คือว่าไม่รู้สิ
ฉันไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือว่าฉัน แม่ให้หนูมาจุดไฟกันยุงให้กับวิษณุ แล้วหลังจากนั้นหนูก็เริ่มมึนๆหัวทันทีเลย หนูมึนหัวมากเลยค่ะ
นี่เธอ ความดันต่ำหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ขอน้ำเลมอนหน่อย
ขอกาแฟดำหน่อย รากินีช่วยสอนศรีติที
ไม่ต้องทำงานบ้านแล้วนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย เรื่องนี้ผมขอสั่งเด็ดขาด
ฉันคือว่าฉัน
เดี๋ยวผมจะทำงานให้เองถ้าคุณต้องการนะผมทำให้เอง
นี่ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะอย่าเวอร์ไปหน่อยเลยนะ
ใบจูอย่าห่วงเลยนะเดี๋ยวฉันดูแลให้เองนะ สีติ ไหน เอาผ้ามา นี่ระวังนะสีติ
นี่ระวังนะมีเศษแก้วแตกอยู่
ได้สิ
เดลีทำความสะอาดให้หน่อยนะเดี๋ยวมีคนมาเหยียบ
ป้าแล้วไอ้นี่ล่ะ
ก็คงจะวางบนหัวป้าละมั้ง
แต่ว่ามันหนักนะป้า
นี่เลิกกวนได้แล้วอยากโดนตบหรือไงเนี่ยไปเก็บได้แล้วตอนนี้
แล้วป้าจะด่าหนูทำไมอ่ะบอกแล้วว่าแผนนี้นะมันยากป้าก็ไม่เชื่อหนูเลยอ่ะ
ไปไกลๆเลยนะอีโง่
เหลือเชื่อจริงๆเลย
ไอ้บ้าที่สุด
อะไรเหรอ นี่คุณเลิกทบทวนหนังสือทำไมอ่ะ
ฉันก็เรียนหนังสืออยู่แต่ว่าแค่คิดอะไรหน่อย สีติกับวิษณุน่ะฉันไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างยังไงนะสิ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสีตินะ ผมรู้สึกแย่แทนวิษณุ คือเขาเพิ่งเจอครอบครัวเองแต่ว่า มันไม่ใช่ชีวิตแบบที่เขาต้องการน่ะไม่รู้ว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหน หรือตอนนี้ทนมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะผมไม่รู้จะตอบยังไง
ก็ใช่นะอนุรักษ์ แต่ว่าใบจูล่ะเขาผิดด้วยเหรอเขาน่ะทำสิ่งที่เราน่ะคาดหวังในตัวของเขานะ แต่แล้วอยู่ดีๆเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้น่ะมันไม่ใช่เรื่องเลยนะอนุรักษ์
อ๋อ ใช่แล้วนึกออกแล้ว ผมเกือบลืมเรื่องสอบ คุณจะต้องเตรียมตัวสอบด้วยนะอย่าลืมนะ แป๊บหนึ่งนะ คุณมีสอบ26กรกฎาคมห้ามลืม
สอบอย่างนั้นเหรอคะ
ถ้าไม่สอบก็ไม่รู้สิว่าพัฒนาได้แค่ไหนเน่ะก็ต้องมีการสอบ
โอ้พระเจ้า ฉันลืมนึกไปเลยอ่ะฉันจะต้องฝึกฝน
หนาวเหรอ
ไม่ได้หนาวนะคือฉันไม่ได้สอบมาตั้งหลายปีฉันค่อนข้างกลัวหน่อยอ่ะ
ไหนบอกหน่อย คุณไม่เคยกลัวพวกโจร ใช่ไหมะ แค่สอบแค่นี้จะกลัวทำไมเล่า เอาละเดี๋ยวผมเอาผ้าให้
อันนี้อนุรักษ์ฉันใช้ปืนในการรับมือกับพวกโจรนะแต่ว่าการสอบ ฉัน อาจจะต้องยอมแพ้แล้วละมั้งอนุรักษ์ฉันคงทำไม่ได้แน่ๆ
คุณเป็นนักเรียนผม ถ้าไม่อยากยอมแพ้ก็ต้องตั้งใจเรียนเข้าใจนะ
โอ้ตายจริงฉันจำไม่ได้อะ อนุรักษ์คะคุณจะสอบฉันก็ได้นะคือฉันประมาทฉันก็เลยพูดไปเรื่อยนะแต่ว่าฉันจำได้แล้วล่ะฉันเนี่ยจะท่องให้คุณฟังนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็จะท่องให้พ่อฟังด้วยโอเคนะฟังฉันนะ
โอเค ไหนท่องกลอนหน่อย เอาละเอาเลย
นี่นั่งนี่ก่อนสิฉันจะท่องให้ฟังนะโอเคนั่งลง
นี่หลังจากนี้คุณจะไม่หนาวแล้วล่ะ
ราชินีแห่งจันสีนั้นกล้าหาญชาญชัย คนอินเดียได้อิสรภาพมาเพราะว่า ท่านได้ปูทางเอาไว้แล้วทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะเอาชนะพวกต่างชาติแล้วก็กำจัดพวกมันออกไปดาบเก่าของท่านเหมือนดาบใหม่ราชินีแห่งจันสีไม่เคยแพ้ใครถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เอาล่ะ งั้นฉันจะไปหาพ่อนะให้พ่อไปตรวจนะเอาไว้เจอกันนะ บายอนุรักษ์แล้วเจอกันนะ
โอเคบาย
ใบจู
เออ
ใบจูทำไมเธอถึงเชื่อใจฉันขนาดนั้น
เออ
หลังจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเธอเชื่อใจฉันขนาดนั้นได้ยังไง ไม่มีสามีคนไหนในโลกนี้หรอกนะที่จะทนได้ ถ้าเห็นภรรยาตัวเองนอนกับคนอื่นแต่ว่าเธอ ทำไมเธอถึง
นี่ศรีติมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเชื่อคนคนนั้นหรือเปล่าใช่หรือไม่ ผมไม่เชื่อว่าเรื่องการเข้าใจใครแบบตาบอดหรอกนะ เอาแต่ฟังนะจะให้ว่ายังไงได้ล่ะตั้งแต่ผมเด็กแล้วผมไม่เคยได้คบกับใครสักเท่าไหร่หรอกนะ
ใบจู เธอใจดีมากจริงๆนะจริงๆ
ผมเคยใจร้ายมากเลย แต่ผมเปลี่ยนไปได้ก็เพราะคุณไง โอ้เนี่ยผมพูดได้หล่ออยู่นะเนี่ย <laughs> ผมพูดหล่อมาก
มันจริงนะเธอเป็นคนดีจริงๆนั่นแหละ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำให้ห้องมันรกแบบนี้ได้นะ
ศรีติผมไม่มีเวลาเก็บของแต่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมกำลังเก็บอยู่เห็นไหม
แง่ล่ะไม่ว่างเหรอห้องรกขนาดนี้นี่ใบจู ช่วยหน่อยสิ
โอเคคุณทำคนเดียวไม่ได้หรอกมาผมช่วย
นี่ได้ช่วยหน่อยสิ
อ๋อได้เลย มันยาวมากเลยนะอ๋อถูกแล้วเอาละพลิกมันหน่อยสิพลิกมันพลิก
แบบนี้นะ ฉันขอพูดหน่อยนะฟังฉันนะ
อ๋อ
เอาสองมุมเข้ามาหากันแบบนี้แล้วก็จับอีกฝั่งหนึ่งนะ
อ๋อผมจับอยู่
อ่ะแล้วก็เดินมานี่สิ
เออ เออเออ
นี่ศรีติ มาทำอะไรที่นี่ฮะ วิษณุบอกให้เราเรียกหมอให้นี่นาแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ต้องเรียกหมอหรอกค่ะแม่หนูโอเคค่ะดูหนูสิ
ไปบอกวิษณุแบบนั้นสิ นี่ทำอะไรนะเราบอกว่าอย่าทำงานบ้านไง มานี่เลยมา
เธอไปเถอะ
ไปบอกวิษณุเองไป
นี่พับผ้าด้วยนะ
ได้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 สิได้ได้
มาตอนนี้เลยนะ
ผมจะทำความสะอาดบ้านทั้งบ้านเลยนะไม่ต้องห่วง มิตรภาพของคุณมีค่ากับผม ถ้าผมได้ความรักจากคุณผมก็ถือว่าผมโชคดีแล้วโชคดีตลอดไป
อ้าวรากินี
พี่ดุลารีหมออยากจะตรวจพ่อของฉันน่ะฉันก็เลยจะต้องพาพ่อไปที่โรงพยาบาล ฉันก็บอกอนุรักษ์แต่ว่าฉันหาแม่ไม่เจอน่ะพี่บอกแม่ด้วยนะว่าฉันจะออกไปนะโอเคไหม
ได้เลย
ซอริสดูแลเขาดีๆล่ะ
ได้เลยพี่
เดี๋ยวเรามานะทุกคน
ไม่ใช่ของฉันนะ
โทรศัพท์ของซอริสนะ เขาเนี่ยไม่ค่อยระวังเลยนะชอบลืมโทรศัพท์ไว้แบบนี้ เดี๋ยวฉันไปให้เขาก่อนนะ
ซอลิดเอารถมาที่นี่หน่อยนะเราจะได้ตรงไปกันเลย
ได้เดี๋ยวมานะ
พ่อคะได้ยินสิ่งที่หมอพูดไหม เขาบอกว่าพ่อน่ะอาการดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อไม่ต้องห่วงยิ่งเครียดน้อยลงเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่เลยล่ะค่ะ พ่อไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะหนูอยู่นี่แล้ว อ่ะมาเถอะ
เฮ้ย วันนี้เราจะไม่ปล่อยเธอไป คิดว่าจะรอดไปได้หรือไง
ปืนของเราล่ะ
พระเจ้าทั้งห้องมีแต่ขยะ โถเอ้ยโถเอ้ย อ๋อสีติไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมชินแล้วโอเคนะ บ้านเรากำลังจะมีเด็กใหม่เกิดขึ้นแต่ในเนี่ยรากินีทำตัวเหมือนเด็กแล้วก็เรียนหนังสือทั้งวันเลยห้องก็เลยรกไปหมดอะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องห่วงเลย
ทำให้นึกถึงสมัยฉันเรียนเลยนะเนี่ยแบบนี้น่ะ
งั้นเหรอ นี่เหมือนห้องเรียนเหรอ รากินีเนี่ยซนเหมือนกับเด็กทั้งห้องรวมกันรับมือกับเขาเนี่ยยากมากถ้าเกิดผมละสายตาเนี่ยก็จะเริ่มดื้อเลย รู้ไหมยากสุดๆเลย
บอดมัส
ใช่บอดมัสใช่
นั่นแหละนะที่ฉันชอบในตัวของรากินีน่ะ รากินีน่ะเขาเป็นเหมือนกับเด็กคนหนึ่งพูดจาก็เหมือนกับเด็กแล้วก็ไม่กลัวใครเหมือนกับเด็กด้วยเลยล่ะจริงไหมล่ะ <laughs> สุดยอดเลยอะ
<laughs> ไม่กลัวเหรอใช่
ใช่สิ
ไปบอกรากินีให้เขียนเรียงความภาษาอังกฤษดูนะจะเห็นเลยว่ารากินีเนี่ยเหนื่อยใจแค่ไหน
อือฮึสุดท้ายก็จะประมาทจนทำห้องรกสินะ
ใช่ใช่
<laughs>
อะไรหัวเราะทำไม ฮะ เฮ้ย นี่มันหน้าใครเนี่ย
รากินีไงล่ะครูของรากินี
ครูงั้นเหรอ
ก็น่าจะเป็นนักเรียนที่วาดรูปล้อครูนะสิ
คงเป็นครูที่อื่นน่ะไม่ใช่ผมหรอก <laughs> ชื่อของวิคลานสิงห์เนี่ยจะต้องโดนลบออกจากหมู่บ้านของเราจำเอาไว้ วิคลานสิงห์ตัดสินใจมาจะให้ใครตายก่อนแก หรือว่าลูกสาวของแก <laughs> โอ้ลืมไป แกพูดไม่ได้นี่นา <laughs>
นี่ แกมาใหม่อย่างนั้นสินะเนี่ยฮะ ถ้าแกก้าวออกมาเพียงก้าวเดียวแล้วก็ฉันจะฆ่าแกแน่เข้าใจไหม
นี่รากินีเธอไม่มีเส้นมาขู่ฉันหรอกนะจำเอาไว้ รู้ตัวซะว่าเธอกำลังจะไปเฝ้าพระเจ้าแล้ว
ฉันน่ะขอพระเจ้าในทุกๆเช้าเลยนะแต่ฉันจะทำต่อไปด้วย แกนั่นแหละที่จะต้องไปเฝ้าพระเจ้าน่ะไม่ใช่ฉัน
นี่มาดูซิว่าใครจะช่วยแกได้
อยากจะรู้เหรอว่าใครจะช่วยได้นะฮะ เอาละพวกแกเอาปืนวางไว้ให้หมดไม่เคยดูในหนังหรือยังไงกันฮะเคยดูไหม
วางปืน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 
วางปืนลงเลย เอาละไหนสลิดติดเครื่องด้วย
โอ้วาง
ได้เลยพี่
เอาละอะไรกันดีไปได้แล้วนะ
ฉันรีบนะวันนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแกต้องตายแน่
เฮ้ย พวกแกได้คิดอะไรอยู่ คิดว่าจะมาทำร้าย คนที่ไม่มีอาวุธอย่างนั้นเหรอฮะบอกมาใครส่งแกมา
ให้อภัยเราด้วย
แกมันแมนหรือเปล่าล่ะฮะพฤติกรรมของแกน่ะมันกระจอกมาก เอาอย่างนี้ฉันจะสั่งสอนแกให้เอาไหมเอาหรือเปล่าล่ะฮะ
ไม่
มานี่เลย มา
ขอโทษให้อภัยเราด้วย
นี่มานี่มา
เราผิดไปแล้วให้อภัยเราด้วยปล่อยผมไปเถอะ
เอามานี่ เอาละ เปิดประตู
ปล่อยผมไปนะ
ขึ้นไป ขึ้นไปเลย
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ปิดประตูได้แล้ว มา
ปล่อยผมไปเถอะ โอ้ย
ว่าแล้วว่าวันนี้จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจริงๆ ขอบคุณนะใบจู
อ๋อไม่ต้องขอบคุณผมหรอกลักกินีถ้าหากว่าผมยังอยู่ ผมจะไม่ยอมให้ใครต้องเป็นอะไรหรอกนะ
ขอบคุณนะ
<laughs>
รากินีมีอะไรเหรอ หาอะไรอยู่
อนุรักษ์ฉันหาปืนของฉันไม่เจอน่ะคุณรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหนกันเหรอคะคุณหาเจอไหม
นั่งลงก่อนแล้วก็ดื่มน้ำก่อนดีกว่านะ มานั่งลง
ฉันบอกว่าฉันหาปืนไม่เจอยังไงล่ะคะอนุรักษ์คุณบอกมาสิว่าปืนของฉันน่ะมันอยู่ที่ไหนน่ะตอนนี้
ผมเอามันออกจากกระเป๋าคุณเองคุณพาพ่อไปหาหมอนี่แล้วจะต้องใช้ปืนทำไมล่ะ ไม่มีความจำเป็นเลยนะ
ฟังผมให้ดีนะอนุรักษ์วันนี้รากินีโดนทำร้ายที่โรงพยาบาล
อะไรนะ
โดนทำร้ายเหรอ
ไม่นะ
หมายความว่ายังไง โอเคหรือเปล่า
คนร้ายไปที่โรงพยาบาล โชคดีที่ผมไปที่นั่นทันเพราะจะโทรศัพท์ไปให้กับซอลิด ผมไปทันพอดีเลยไม่งั้นรากินีก็ คงจะอาจจะ
ไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่รอดมายืนอยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ ฉันน่ะจะต้องพึ่งปืนแต่ว่าคุณน่ะกลับเอามันออกไปจากกระเป๋าของฉันแบบนั้น
ไม่เป็นไรนะมันผ่านไปแล้วไม่มีใครบาดเจ็บก็โอเคดีอยู่แล้วนี่
ใช่ไม่มีใครบาดเจ็บแต่ว่าอนุรักษ์คะคุณน่ะเป็นอะไรของคุณน่ะนี่คุณไม่เคยคิดจะแคร์ฉันเลยเหรอ
นี่คุณเดี๋ยวนะ คุณว่าผมเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มทำอะไรป่าเถื่อนนะคุณกับพ่อต่างหากที่เริ่มต้นคุณทำจนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
คือ
ถ้าคุณเลิกยุ่งกับคนพวกนั้นคุณก็จะไม่ต้องการปืน มันไม่มีความจำเป็นกับคุณอีกแล้วเชื่อผมสิ
นี่อนุรักษ์คุณไม่เข้าใจเหรอว่าเราน่ะไปเจออะไรกันมา พ่อฉันน่ะอาจจะตายก็ได้และลูกในท้องของฉันที่เป็นลูกของคุณก็อาจจะตายก็ได้เหมือนกันด้วยรู้ไหมแล้วฉันน่ะก็อาจจะตายก็ได้อะคุณไม่เข้าใจหรือไงกันน่ะ
รากินีพูดอะไรนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นเรื่องไม่ดีมันไม่ดีเอาซะมากๆเลยแต่อนุรักษ์เขาไม่รู้นี่นะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาปืนออกไปนี่
รากินีพ่อเข้าใจนะพ่อเข้าใจทุกอย่างเลยนะ ลูกไปเจออะไรที่ไม่ดีมาแล้วลูกก็กล้าหาญมากนะแต่อนุรักษ์ไม่ได้หวังร้ายกับเธอนี่ใช่หรือเปล่าล่ะฮะ อนุรักษ์ไม่อยากจะให้ลูกไปสู้กับใครแล้วทำให้สุขภาพของตัวเองต้องไปเสี่ยงภัยอันตราย โอ้พระเจ้าลูกปลอดภัยดีแล้วก็ลืมเรื่องนี้มันไปเถอะนะ
รากินี ฉันขอแล้วนะเธอกำลังโกรธอยู่นะตอนนี้ช่วยใจเย็นก่อนเถอะนะ ถ้าเธอคิดให้ดีๆเธอก็จะรู้ว่าอนุรักษ์น่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะให้โอกาสเขาหน่อยสิ
ศรีติ นี่เธอเข้าข้างอนุรักษ์เหรอเธอได้ยินเขาพูดไหมเขาหาว่าฉันน่ะกับพ่อน่ะเป็นคนผิดในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้น่ะ ใช่แล้วล่ะครอบครัวฉันไม่เหมือนครอบครัวเธอเรามีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าฉันน่ะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอคิดได้ยังไงกันน่ะ
รากินีมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรอกนะ ฉันว่าเธอเนี่ยเข้าใจผิดแล้วล่ะ เราก็แค่เป็นห่วงเธอก็แค่นั้นเอง
นี่เธอ
รากินีฟังนะไม่มีใครในบ้านนี้ชอบการใช้ความรุนแรงไม่มีนอกจากคุณแล้วคุณทำตามใจตัวเองมาตลอดรู้หรือเปล่า
อนุรักษ์ฟังนะอนุรักษ์มันสำคัญที่จะพกปืนไว้หรือไม่ใครจะใช้มันหรือเปล่า เราอาจจะสงบได้แต่ศัตรูของเราน่ะมันไม่สงบด้วยเข้าใจเอาไว้ด้วย
ใบโจหยุดพูดนะ นี่เรื่องของเราสองคนเรื่องของครอบครัวของเรา นายอย่ายุ่งจะดีกว่านะ ฉันไม่ชอบให้ใครเข้าข้างความผิดที่รากินีได้ทำเข้าใจนะ
มันก็จริงนะ นี่มันเรื่องของครอบครัวคุณผมจะเข้าไปยุ่งทำไมจริงไหม ผมไม่ใช่คนของครอบครัวนี่เนี่ยผมต้องขอโทษ
นี่แล้วทำไมจะต้องไปว่าใบจูแบบนั้นด้วย แล้วเธอสีติเธอกำลังพูดจาเหมือนกับอนุรักษ์เลยนะนี่บอกฉันมาเลยตอนคุณกับฉันอยู่ที่บ้านฉันไม่ใช่ใบจูเหรอที่ปกป้องทุกคนที่บ้านหลังนี้โดยการที่ใช้ปืนของเขาปกป้องทุกคนน่ะมันไม่ใช่แบบนั้นหรือไง
ดีมากรากินีสิงห์ดี คุณเข้าข้างใบจูแทนที่จะเป็นวิษณุเพราะเขาเข้าข้างที่คุณทำผิดใช่ไหมล่ะแค่นั้นเองใช่ไหม
อะไรนะ นี่คุณว่าอะไรนะคิดว่าฉันไม่สนหัวอกของสีติเหรอคิดว่าฉันจะเข้าข้างเขาเพราะว่าตัวของฉันเองเหรอ จากวันนี้ฉันจะไม่อธิบายอะไรกับคุณ หรือว่าใครทั้งนั้น แล้วก็ ขอบคุณนะ
นี่รากินี